สำหรับใครนะคะที่มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์นะคะ แล้วก็เปิดองค์นะคะ ครุภายในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายฤาษียักษ์นาคครุฑหรือว่าพรหมนะคะ หรือว่าจะเป็นสายเจ้าแม่กวนอิม สายกวนอูต่างๆนะคะ หรือว่าสายปลุกเสกเกี่ยวกับเสริมเสน่ห์พระแม่มาตังกีท้าวเวสสุวรรณนะคะ คือสำหรับใครที่ต้องการรู้ว่าวิบากกรรมของตัวเอง หรือว่าของเก่าของตัวเองเนี่ย สร้างมาแบบไหนนะคะ สามารถมาเปิดได้นะคะ หนึ่งร้อยห้า บาท เราจะทำการเปิดตาที่สามให้ เชื่อมต่อกับครูภายใน สามารถสื่อจิตแล้วก็คุยกับท่านได้นะคะ ถามได้ในสิ่งที่เราอยากรู้ บางคนก็พอเปิดมาปุ๊บก็สามารถดูดวงได้เลย ปลุกเสกได้ ทำตะกรุดสักยันต์อะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าในเรื่องของการถอนของทำเสน่ห์ เรื่องของการปลุกเสกสีผึ้ง แต่เปิดได้เหมือนกันแต่ความสามารถไม่เท่ากันนะคะ อย่างเรื่องของการสื่อจิตเนี่ย บางคนเนี่ยแค่ขี้บุหรี่ก็สามารถพูดได้เลยนะคะ บางคนนะห้ามวนยังไม่ค่อยจะพูดเลย แต่ปลุกเสกได้ ส่วนบางคนเนี่ยปลุกเสกไม่ได้ แต่เก่งเรื่องดูดวง ขี้บุหรี่สื่อจิตคุยกับท่านได้ร่างเปิดอย่างเงี้ย บางคนก็เก่งในเรื่องของการสักน้ำมัน สักยันต์ แต่ว่าเรื่องของอภิญญาจิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเรียนคอร์สเพิ่มนะคะ การปลุกเสกถ้าเกิดว่าไม่ลงเรียนคอร์สอภิญญาเพิ่มเนี่ย ระยะเวลาการปลุกเสกบางคนอาจจะต้องใช้เวลา ห้าหก ปี เพื่อปลุกเสกตะกรุดดังเหนียวโคกพันให้สำเร็จ แต่มาลงเรียนคอร์สอภิญญาเนี่ยสามารถปลุกเสกได้ภายใน ห้าหก เดือน อ่าจะมีกำลังขึ้น เพราะว่าใช้อภิญญาจิตแล้วก็ใช้ในการสื่อจิตให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาปลุกเสกให้แล้วก็ต้องสวดถึงท่านทุกวัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาจะมาปลุกเสกให้เราเอาของอะบูชาวางไว้ที่พานครู ทุกครั้งที่เราสวดครูบาอาจารย์ท่านจะมาปลุกเสกให้ หรือสายทำเสน่ห์นะคะ เสริมเสน่ห์พระแม่มาตังกีเนี่ย ถ้าไม่ได้เรียนอภิญญาเนี่ย ก็อาจจะใช้เวลาปลุกเสกเป็นเดือน เดือน สองเดือน สามเดือน แต่เรียนอภิญญาเนี่ย ของที่วางไว้ที่พานเนี่ย อาจจะปลุกเสกได้ภายในหนึ่งวัน ก็เอาไปใช้ได้นะคะ ในเรื่องของอภิญญา ต่อคอร์สเดือนละห้าร้อยบาทนะคะ รับประกันหกเดือนนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเรียนต่อเนื่องก็ได้ไม่มีปัญหานะคะ อันนี้เรื่องของการปลุกเสกสีผึ้งนะคะ อภิญญาจิต หรือว่าเรื่องของการดูดวง ทายอนาคตก็อาจจะสามารถลงคอร์สอภิญญาต่อได้นะคะ ในผู้ที่มาเปิดองค์ หนึ่งร้อยห้า บาทแล้วสามารถต่อยอด advance เรียนอภิญญาจิตได้นะคะ ห้าร้อย บาท